สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนก็มีสาระน่ารู้ดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ ลองสังเกตชีวิตประจำวันของเราค่ะ มีวิธีการสังเกตง่าย ๆนะคะห้าสัญญาณค่ะที่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าสุขภาพของเราเนี่ยนะคะ ยังดีอยู่หรือเปล่า
โอ
ถึงเว้ลาแล้วหรือยังที่เราจะต้องเติมความสดใสให้กับชีวิตของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะไอซ์เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่นะคะ อาการแก่ก่อนวัยอันควรเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาคุกคามของคนทั่วไปเลยก็ว่าได้นะคะไอซ์เพราะว่าสาเหตุเนี่ยมีจากหลายสาเหตุมากเลยเกิดจากความเครียด
อืม อืม
เกิดจากการพักผ่อนน้อยเกิดจากการที่เราเนี่ยทานอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ
ค่ะ อืม
รวมถึงการใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลตัวเองด้วย ซึ่งคนกลุ่มหลักเนี่ยจะอยู่ในวัยทำงานที่มีช่วงอายุระหว่าง สามสิบถึงห้าสิบห้า ปี เรียกได้ว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาใช้ชีวิตแบบชนิดที่ว่าสนับสนุนทำให้มีสุขภาพเนี่ยทรุดโทรมเกินวัย แล้วถ้าเกิดสมมติใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปนานๆเนี่ยนะคะไอซ์มันจะทำให้เขาเนี่ยส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเลยก็ว่าได้
อืม อ๋อค่ะงั้นเรามาฟัง ห้า สัญญาณดีกว่าค่ะว่า ห้า สัญญาณอะไรที่นะคะที่เป็นตัวบ่งบอกว่าสุขภาพร่างกายของเราเนี่ยทรุดโทรมเกินไปแล้วโดนัท
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เราจะปวดเมื่อยตามตัวตามต่างๆค่ะเช่นปวดเมื่อยไหล่ปวดเมื่อยคอปวดหลังหรือแม้กระทั่งปวดหัวนะคะ
อืม โอ
อันนี้ได้เป็นหนึ่งในสัญญาณค่ะ
้
ข้อสองเนี่ยก็คือการพักผ่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ เรานอนหลับไม่สนิทหรือว่ามีอาการนอนไม่หลับตอนกลางคืนบ่อยๆ
อ่ะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งสัญญาณ
แล้วคนเราต้องนอนประมาณกี่ชั่วโมงต่อวันแปดได้ไหม
ประมาณ ใช่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะโดนัทอย่างที่สามก็คือการขับถ่ายค่ะ
อืม
การขับถ่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการท้องเสียหรือว่าท้องผูกเนี่ยคือเป็นสัญญาณได้เหมือนกัน
ค่ะ ปกติขับถ่ายนี่ก็อย่างน้อยก็วันละครั้งถึงจะถึงจะปกติ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อืม
อย่างที่สี่นะคะที่เป็นบอกว่าสุขภาพของเราไม่ดีแล้วก็คือ การที่เรามีภูมิต้านทานต่ำลง เช่นแบบว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจากร้อนไปหนาวไปฝนเนี่ยแต่เรามีอาการที่คัดจมูกเป็นไข้เป็นหวัดบ่อย
อ่ะ โอ้แล้วยิ่งเมืองไทยนี่ทำให้คน่เป็นหวัดง่ายมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ
ใช
เพราะว่าบางวันร้อนบางวันฝนตกบางวันหนาวในวันเดียวกันก็มี
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วก็ต้องคอยดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่างที่ห้าเป็นอย่างที่ทุกอย่างเนี่ยส่งผลกระทบอย่างที่ห้าก็คือทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยไม่สดใสไม่เปล่งปลั่งหม่นหมองนั่นเองค่ะโดนัทอืม
อืม อืมแล้วถ้าเกิดสมมติเราจะแก้ปัญหาทั้งห้าสาเหตุนี้ให้หมดไป แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนี่เราจะทำยังไงได้บ้างอะไอซ์
ง่ายนิดเดียวค่ะโดนัทเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับแขกรับเชิญท่านนี้นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและผิวพรรณคุณลักษณ์สุภาประภาวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับในกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ บางคนเนี่ยต้องเจอกับสภาวะความเครียดทำงานหนัก บางวันต้องเจอกับปัญหาต่างๆ มากมายเราอยากให้คุณลักษณ์สุภานะคะ ไขข้อข้องใจนิดนึง ว่าทำไมเวลาที่เราทำงานเครียดๆทำงานหนักๆเนี่ยจึงส่งผลต่อสุขภาพของเรานะคะ ให้ ป่วยหรือบางทีเนี่ยต้องไปหาหมอเลย
ใช่ค่ะ เพราะบางคนเนี่ยนะคะผิวพรรณไม่สดใสหรือว่าบางทีเนี่ยดูแก่เกินวัยค่ะ แล้วก็บางคนเนี่ยต้องไปหาคุณหมอบ่อยๆทานยาเยอะๆค่ะ
เหล่านี้น้องๆคุ้นดีเพราะเกิดขึ้นกับตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาเครียดเนี่ยกลไกธรรมชาติจะทำให้ภูมิต้านทานต่ำลง เราจะสังเกตว่าเวลาสอบหรือว่างานหนักเนี่ยเราจะป่วยนะคะ อันนั้นก็เกี่ยวกับระบบภูมิธรรมชาตินะคะ ส่วนในเรื่องของเอ่อดูหมองดูแก่นะคะ ก็คือเอ่อ การพักผ่อนที่น้อยนะคะ ขาดหรือขาดการออกกำลังขาดการ ขับเอาพิษออกไปบ้าง หรือว่าที่เราได้รับเข้าไปทุกวันทุกวันอาจจะมีสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่าสะสมสารพิษ เพราะว่าบางอย่างที่เราชอบรับประทานอาจจะไม่ใช่มีประโยชน์ เพียงแต่รสชาติอร่อยเท่านั้นเอง แล้วก็หลายๆอย่างนะคะทำให้เราสะสมทั้งแบคทีเรีย สารพิษ สภาวะความเป็นกรดไขมันเกิน น้ำตาลเกินนะคะ เหล่านี้จะส่งผลถึงผิวพรรณ แล้วพอเราพักผ่อนไม่พอด้วย อายุเริ่มมากขึ้นด้วย ก็จะเกิดการช้าลงของการทำงานของเซลล์นะคะ ความหมอง การดูแก่ขึ้นก็เกิดขึ้นค่ะ
ก็เรียกได้ว่าความเครียดเนี่ยแล้วก็การรับประทานอาหารหรือว่าการใช้ชีวิตบางอย่างในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้มีสิ่งตกค้างในร่างกายเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากความเครียดเนี่ยยังมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะที่ทำให้เรามีสารตกค้าง
อย่างเช่นเรื่องเรื่องอาหารนะคะ
ค่ะ
อาหารเนี่ยจะเป็นทางเข้าสู่ร่างกายเลย You are what you eat แต่ว่าเรามักจะทานตามชอบ พวกอาหารสำเร็จรูปนะคะ ถือว่ามีสารเคมีที่ช่วยชะลออายุนะคะ หลายๆอย่างสิ่งปรุงแต่งนะคะ หรือการหมักหรือการปนเปื้อนบางครั้งเราลืมคำนึง เราจะชอบว่าผ่านตรงไหนแวะซื้อตรงนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งฝุ่นละอองไข่พยาธิ หรือแม้แต่วิธีที่ร่างกายเราจัดการกับสิ่งที่รับเข้าไปเองนะคะ บางทีเกิดการสะสมตกค้างบูดเน่า เช่นวันนี้รีบมากไม่เข้าห้องน้ำแล้วกันนะคะ หรือท้องผูกแล้วใช้ ยาถ่ายเป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้สิ่งมีประโยชน์หลุดรอดออกไปด้วย ในขณะที่แบคทีเรียหรือพิษต่างๆที่อยู่ในกากอาหารยังอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ในเรื่องเหล่านี้ถ้าเรามีความรู้มากขึ้นหรือว่าเลือกการดูแลตัวเองได้ถูกต้องมากขึ้น เราก็จะเป็นคนที่ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสไม่ป่วยบ่อย คนไม่ป่วยบ่อยจะแก่ช้ากว่าคนป่วยบ่อย เพราะว่าทุกๆครั้งที่เราป่วย เราต้องได้รับยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือแอนติไบโอติก ไม่ใช่เพียงเชื้อโรคที่ตาย แต่ภูมิต้านทานธรรมชาติเราตายด้วย แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ในเรื่องภูมิที่เราสูญเสีย เซลล์ดีๆของเราถูกทำลายด้วย เพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวเองช่างสังเกตเวลาทุกครั้งที่เจ็บป่วยหรือรับประทานยาฆ่าเชื้อเราจะหมองนะคะ แล้วก็จะดูอิดโรย แล้วจำเป็นจะต้องฟื้นฟู
อย่างเช่นถ้าเรามีสารพิษที่ตกค้างในร่างกายปริมาณมากๆเลยอะค่ะ โดยที่ไม่ได้มีการชำระล้างออกเลย อย่างนี้เนี่ยคือมันเป็น แบบผลเสียมากๆเลยปะคะ
น้องๆคงเคยได้ยินว่าทานอะไรก็ท้องอืด
ค่ะ
หรือว่ามีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นในการผายลมนะคะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาจากสิ่งที่เราสะสมไว้ในระบบทางเดินอาหารสะสมในลำไส้เหล่านี้เนี่ยในคนที่เขาสมดุลเขาจะไม่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายมีกลไกธรรมชาติที่จะดีท็อกซ์ให้ตัวเองค่ะเพียงแต่ว่าเราจะต้องช่วยเขานิดนึงนะคะจะรู้จักตัวกระตุ้นภูมิต้านทานตามธรรมชาติตัวนี้เราจะพบได้ในสารสกัดโอ๊ตเบต้ากลูแคนค่ะเบต้ากลูแคนจริงๆแล้วมาจากธรรมชาติหลายๆอย่างแต่ว่า ในตัวที่เราเข้าใจง่ายหรือมองเห็นประโยชน์แล้วนำมาใช้ได้ง่ายหรือแม้แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้จากสารสกัดเราก็ยังสามารถทานที่ตัวที่ได้มาตรงๆได้นะคะเราจะเห็นว่าคนโบราณนิยมรับประทานข้าวโอ๊ตสารสกัดจากโอ๊ตเบต้ากลูแคนก็ทำให้เราได้ตัวกระตุ้นภูมิต้านทานเร็วขึ้นนะคะร่างกายนำไปใช้ได้ง่ายขึ้นจากที่น้องๆรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยแล้วไม่สบายร่างกายสะสมอะไรมากมายหม่นหมองดูไม่สดใสเริ่มมีสิวเริ่มผิวไม่ค่อยใสหรือรอยเกิดง่ายนะคะแล้วเวลาทาครีมบำรุงแล้วก็เหมือนจะไม่ซึมนะคะจะเหมือนว่าไอ้นี่ก็ว่าดีนั่นก็ว่าดีทำไมมันยังไม่ดีบนตัวฉันนะคะก็คือร่างกายเรายังยังไม่ balance system ดีเท่าไหร่นั่นเองนะคะเรามองไปที่ระบบภูมิต้านทานนะคะเรามองไปสิ่งที่เชื่อมโยงกับภูมิต้านทานก็คือภูมิเรามีตามธรรมชาติแต่ลดลงไปด้วยสภาวะการต่างๆอย่างเช่นทานยาฆ่าเชื้อ พอได้อินูลินเข้าไปเนี่ยทำให้โปรไบโอติกของเราแข็งแรงขึ้นเพิ่มปริมาณขึ้นสมดุลร่างกายกลับมาจากภาวะที่เรารู้สึกว่าเราป่วยบ่อยไม่สบายง่ายระบบทางเดินอาหารไม่สมดุลถ่ายยากสะสมแบคทีเรียนะคะจะค่อยๆดีขึ้นทีนี้เนี่ยอย่างที่น้องๆบอกอีกว่าผิวพรรณก็ไม่สดใสนะคะตัวที่มีบทบาทมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณเนี่ยก็คือสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ถ้าหากว่าสารต้านอนุมูลอิสระมาพร้อมกับวิตามินซีด้วยเราก็จะได้ผลในการให้ความเป็น whitening ชัดเจนมากขึ้นนะคะการต้านอนุมูลอิสระช่วยทำให้เราไม่ป่วยบ่อยด้วยคุณภาพเซลล์ผิวหนังแข็งแรงเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายแข็งแรงนะคะตัวนี้เนี่ย เราจะพบได้ในสารสกัด acerola cherry น้องๆรู้จักว่าพวกตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเขาให้ให้ ประโยชน์ในเรื่องผิวใช่ไหมคะนะคะตัวที่ให้ potent คือหมายถึงความเข้มข้นหรือว่าความแรงในการให้ประสิทธิภาพเนี่ยก็พบว่าในสารสกัดจาก acerola cherry เนี่ยค่ะก็จะให้ผลได้ชัดเจนพอมารวมตัวกันระหว่าง acerola cherry อินูลินโอ๊ตเบต้ากลูแคนแล้วก็อีกอย่างนะคะเราห่วงกันเรื่องป่วยง่ายเวลาทำงานเราไม่อยากลางานนะคะแข็งแรงขึ้นแล้วเวลาได้เสริมการบำรุงจากโสมด้วยโสมเนี่ยมีประโยชน์ทั้งในเรื่องสมอง ในเรื่องความสมบูรณ์แข็งแรง แล้วอยากจะให้รู้จักโคเอนไซม์ คิว เท็น อีกด้วย เพราะว่าโคเอนไซม์ คิว เท็น ชื่อเขาอธิบายตรงๆเลยว่าเป็นตัวเป็นปัจจัยซึ่งเชื่อมโยงทุกๆอย่างให้เกิดประโยชน์เต็มประสิทธิภาพนะคะ เวลาที่เราได้วิตามินได้แร่ธาตุหลายๆอย่างแล้ว เราอาจจะเปรียบเทียบกับเพื่อนว่า เอ๊ะ เราก็ทานคล้ายๆเธอ ทำไมเราไม่ออกมาดีเท่าเธอนะคะ ก็อยากจะให้รู้จักว่าเราจะต้องมีตัวที่ช่วย เสริมฤทธิ์เชื่อมโยงนำส่ง แล้วก็สร้างประสิทธิภาพให้เต็มที่นะคะ
อย่างโดนัทกับไอซ์อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในวงการในเรื่องของเอ่อสุขภาพความสวยความงาม
ค่ะ
แล้วก็บวกกับชีวิตปัจจุบัน จะมีวิธีไหมคะที่จะทำให้กลับมาสดใสอ่อนวัยอีกครั้งอะค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่เราคุยกันมามากมายเลยนะคะ พอจับจุดได้แล้วใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราจะต้องไม่มองข้ามในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ผู้หญิงเราอ่ะคนเอเชียยังไงให้ขาวไว้หน่อยสวยกว่านะคะ ก็จะเป็นพวกวิตามินซีจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าสารสกัดธรรมชาติที่ได้จากนิวซีแลนด์ที่เรียกว่า acerola cherry นะคะ จะเป็นตัวที่ให้วิตามินซีสูง แล้วก็มีประโยชน์เสริมมาจากในกลุ่มพืชตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนะคะ ความแรงในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเขาจะสูง ทำให้เราไม่เสื่อมง่าย ทำให้เราอ่อนเยาว์นานนะคะ เรารู้จักโคเอนไซม์ คิว เท็น ว่าต้องนำมาเสริมด้วยเสมอ เพื่อให้ประโยชน์ต่างๆสูงนะคะ รู้ว่าไม่ป่วยจะดีกว่านะคะ กระตุ้นภูมิต้านทานด้วยโอ๊ตเบต้ากลูแคน เวลาภูมิเราจะดี เราเสริมภูมิให้แข็งแรง เราดูแลโปรไบโอติกในร่างกายของเรา เราต้องเพิ่มอินูลินให้เสมอเลยอย่าให้ขาดนะคะ อินูลินเป็นปัจจัยสำคัญ แม้แต่ในเรื่องของการดูแลปัญหาผิวอยู่ ก็แนะนำให้ทานอินูลินช่วย เพราะว่าเราจะมุ่งว่าคุณเป็นสิวอักเสบ ใช้ยาแก้อักเสบ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าล้าสมัยไปแล้ว เพราะว่ายาแก้อักเสบมันทำลายหลายอย่างนะคะ แต่ถ้าเราแนะนำให้รู้จักประโยชน์ของอินูลินเนี่ย เขาจะมีภูมิธรรมชาติแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวอักเสบเม็ดนิดเม็ดน้อยอักเสบก็ลดลงไป ผิวพรรณพอไม่มีรอยอักเสบ เกลี้ยงเกลาสดใสขึ้น ไม่ป่วยง่าย ไม่สะสมพิษ ความเปล่งปลั่งผ่องใสกลับมาเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมสารสกัดจากโสมด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมักจะหยิบให้ทานนะคะ แต่บางทีเด็กๆไม่ชอบ แต่พอเป็นสารสกัดเข้ามารวม รวมๆมาพร้อมเลยมันจะง่ายสำหรับเราค่ะ โสมจะช่วยบำรุงสมอง อย่างเวลาน้องๆต้องจำสคริปต์อย่างเงี้ย จะได้รู้สึกว่าสมองแล่น สมองทำงานมีพลังงานอยู่เสมอนะคะ โสมเนี่ยก็แอบมีผลในเรื่องของความเปล่งปลั่งผิวพรรณแล้วก็ความขาวนวลด้วย เราจะเห็นว่าประเทศในกลุ่มจีนหรือเกาหลีเขาจะผิวสวยเป็นพิเศษค่ะ
เรียกได้ว่าเราได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ และในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณลักษุภามากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้ความเข้าใจแก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆเช่นกันค่ะ
นวัตกรรมใหม่จากธรรมชาติ อีกขั้นของการขับสารพิษเพื่อสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม กับ Vitasense แคปซูลชีวจิต ที่ประกอบด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ห้า ชนิด นั่นคือสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่ สารสกัดจากโสม อินูลิน สารสกัดเบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ต และโคเอนไซม์ คิว เท็น
โปรโมชั่นพิเศษ Vitasense สามกล่อง ปกติราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ห้าสิบเก้า สายแรก เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรับฟรี กระบอกน้ำสุญญากาศ และ Medi Spa Aroma Therapy ครีมนวดผ่อนคลาย หนึ่ง หลอด โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโนต
ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามกันเลยนะคะ ไม่ทราบว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ก็อย่างที่เจอกันนะคะ ก็จะมีรายการชูรักชูรสค่ะ ทางช่อง สาม ค่ะ แล้วก็มีรายการรามาคิดดีค่ะ รวมถึงทำงานอีเวนต์ด้วยเป็นพิธีกร
อืม
และก็วิทยากรเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ และความสวยความงาม นอกจากนั้นก็ทำร้านอาหารญี่ปุ่นโคบุเนะด้วยค่ะ
โอ้เรียกได้ว่าทำไมทำเยอะขนาดนี้ทำไมพี่น้อยยังดูแบบว่าผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสมีออร่ามากๆเลย มีเคล็ดลับไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ แน่นอนค่ะ เรื่องของความสวยความงามกับผู้หญิงคู่กันอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องมีเคล็ดลับนิดนึงเพราะว่า
อืม
อายุเราก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกปีแล้วโน้ตเองก็มีลูกสองคนแล้วด้วยอะค่ะ
โอ
จ้ริงๆ เรื่องของอายุที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การมีลูกก็มีผลต่อฮอร์โมนของเราด้วยเหมือนกัน ฮอร์โมนผู้หญิงเปลี่ยน
อืม
ผิวพรรณก็เปลี่ยนค่ะ แล้วก็ระบบภายในก็เปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆนี่แหละค่ะ ก็คืออินูลิน และก็เบต้ากลูแคนที่มีอยู่ใน Vitasense แคปซูลชีวจิตนะคะ ก็ช่วยดูแลสุขภาพเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย พอร่างกายเราแข็งแรงสุขภาพดีแล้วเนี่ยสิ่งดีๆอื่นๆก็ตามมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการขับถ่ายที่ดี และก็เรื่องของผิวพรรณนะคะที่ดู
อืม
อืม
มีน้ำมีนวลมากขึ้นเปล่งปลั่ง แล้วก็เรื่องของริ้วรอยก็จะลดลงด้วยและที่สำคัญร่างกายสดชื่นและไม่อ่อนเพลียง่ายค่ะ
โอ้โฮ อือหือแล้วอินูลินและเบต้ากลูแคนที่อยู่ใน Vitasense แคปซูลชีวจิตเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ
ค่ะ
แล้วมีประโยชน์ยังไงบ้าง ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
มีประโยชน์มากๆเลยนะคะในการดูแลสุขภาพ งั้นเรามาเริ่มต้นทีละตัวกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คืออินูลินนะคะ เป็นเส้นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำ
อืม
แล้วก็เป็นพรีไบโอติกด้วยค่ะ
อืม
เราก็จะพบอินูลินเนี่ยค่ะในพืชธรรมชาติทั่วไปนะคะแต่จะพบมากที่สุดเลยในต้นชิโครีค่ะ
อืม
อืม
การเป็นพรีไบโอติกเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของกระตุ้นการทำงาน และก็การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ที่ดีภายในลำไส้ใหญ่ของเราค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยอินูลินมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
มีประโยชน์ในเรื่องของการช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบการขับถ่ายนะคะ ป้องกันเรื่องของท้องเสียท้องเดินค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดเชื้อภายในระบบขับถ่ายนะคะ โดยคุณสมบัติของการเป็นเส้นใยธรรมชาติที่ละลายน้ำเนี่ยก็จะช่วยบรรเทาเรื่องของอาการท้องผูกได้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยดึงของเสียที่ตกค้างอยู่ภายในลำไส้ทำให้การขับถ่ายของเราเป็นไปได้ด้วยดีขึ้นด้วย
อืม
อ๋
ถามถึงอินูลินไปแล้วตอนนั้นขอถามในเรื่องของสารเอ่อเบต้ากลูแคนบ้างดีกว่าว่ามันมีหน้าที่แล้วก็ประโยชน์อะไรบ้าง
ค่ะ ส่วนเบต้ากลูแคนนี่เราจะพบมากในข้าวโอ๊ตนะคะก็จะช่วยเสริมเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
ระบบภูมิต้านทานค่ะ ให้สามารถทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ ต่อต้านเรื่องของการเป็นมะเร็งค่ะ และก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากๆเลยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพในการกระตุ้นการทำงานของคอลลาเจนด้วย แล้วก็ช่วยรักษาความชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิวได้ดีนะคะ ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ
แล้วสารอาหารที่พี่โน้ตพูดถึงหรือว่าเจ้าแคปซูลชีวจิตเนี่ยนะคะ ต้องใช้ระยะเวลารับประทานนานแค่ไหนคะถึงจะเห็นผล
ก็มีผลการวิจัยนะคะทำในกลุ่มตัวอย่างค่ะ พบว่าภายใน สิบสี่ วันนะคะ เรื่องของระบบการขับถ่ายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ การที่เป็นพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารที่ดีของจุลินทรีย์ที่ดีภายในลำไส้ของเรา ก็ช่วยทำให้เรื่องของผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น สดใส และก็มีน้ำมีนวลด้วยค่ะ
แล้วร่างกายของเราเนี่ยจะฟื้นฟูยังไงบ้างคะ
แน่นอนค่ะ เมื่อระบบการขับถ่ายของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ การสะสมสารพิษต่างๆ ก็จะลดลงค่ะ รวมไปถึงคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีในลำไส้ของเราเนี่ยก็จะถูกขับออกไปด้วย ส่งผลให้ภูมิต้านทานของเราดีขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าไวท์เซนแคปซูลชีวจิตนะคะ มีคุณภาพดีเยี่ยมเพราะว่าถูกคิดค้นโดยเภสัชกร แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีสารตกค้างแน่นอนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่จากธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งของการขับสารพิษออกจากร่างกาย ง่ายๆด้วยตัวของคุณเองค่ะ แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพดีอย่างเป็นองค์รวมด้วยนะคะ
โอ้โห คุณประโยชน์เยอะขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับไวต้าเซนแคปซูลชีวจิต ที่เต็มไปด้วยคุณภาพแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณคุณโน้ตมากเลยค่ะ ที่ให้ความรู้ดีกับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไวต้าเซนแคปซูลชีวจิต มีประโยชน์ในการล้างพิษแบบองค์รวม ด้วยการสร้างเสริมและสะดวก สร้างก็คือช่วยสร้างแบคทีเรียชนิดดี และสร้างสารต้านอนุมูลอิสระ ขับสารพิษและปรับการทำงานของระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น เสริมก็คือเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรง และเสริมประสิทธิภาพการเพิ่มคอลลาเจน สะดวก เพราะมีสารสกัดจากธรรมชาติครบถ้วน และอยู่ในรูปแคปซูลที่ทานง่าย ปลอดภัย และไม่มีสารตกค้าง
โปรโมชั่นพิเศษ ไวต้าเซนสามกล่อง ปกติราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ห้าสิบเก้า สายแรก เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรับฟรี กระบอกน้ำสุญญากาศ และเมดิสปาอโรมาเทอราพีครีมนวดผ่อนคลาย หนึ่ง หลอด โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
และตอนนี้นะคะโดนัทพาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่ขวัญขวัญฤดีกลมกล่อมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตเรียกพี่ขวัญง่ายๆว่าพี่ขวัญแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
ซึ่งพี่ขวัญเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ไวต้าเซนตัวนี้
ค่ะ
อืมก่อนอื่นต้องถามพี่ขวัญก่อนเลยค่ะว่าพี่ขวัญรู้จักผลิตภัณฑ์ไวต้าเซนได้ยังไงคะ
อืม
แหมเนาะเราเป็นผู้หญิงอะเวลาอยู่ในกลุ่มผู้หญิงนะคะเราก็จะเมาส์กันเรื่องความสวยความงามใช่ไหมคะใครมีอะไรดีๆเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังเวลาพี่ขวัญไปอยู่ที่กองถ่ายอย่างเงี้ยก็จะบอกต่อกันว่าเออเนี่ยลองตัวนี้สิกินแล้วดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยพี่ขวัญมีปัญหาอะไรคะที่ทำให้มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ไวต้าเซนตัวนี้คะ
โอ้โหปัญหาเยอะมากกับสุขภาพเนี่ยนะคะเพราะหนึ่งด้วยอาชีพนะคะแล้วก็ด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นที่ว่าอาชีพนี่ก็คืออาชีพนักแสดงอ่ะมันกินก็ไม่ตรงเวลานอนก็ไม่ตรงเวลาขับถ่ายก็ไม่เป็นเวลา
ค่ะ อ่ะ อืม
มันก็เลยส่งผลไปหมดเลยอะค่ะต่ออย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือผิวพรรณผิวพรรณจะไม่สดชื่นไม่เปล่งปลั่งดูแบบว่าไม่มีน้ำมีนวล
อืม หมองคล้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็เออดูเหนื่อยล้าดูเราแบบว่าวิกวิกร่างกายแย่แล้วก็การขับถ่ายก็มีผลใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าเราขับถ่ายไม่ไม่เป็นเวลาหรือว่าไม่ได้ขับถ่ายทุกวันเนี่ยก็จะทำให้สารพิษเนี่ยมันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ขับออกไปไหน
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้มีสิวบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบดูหน้าหม่นหมองอ่ะ
อืมคือไม่สดใสว่างั้นเถอะ
อ๋อฮะ ไม่สดใสใช่ค่ะแล้วก็เซลล์อะไรต่างๆมันก็ทำงานได้ไม่เต็มที่แล้วก็เครียด มันก็ส่งผลให้เกิดความเครียดอีก
ค่ะ
ทำให้หงุดหงิดโอ้ยหลายอย่างช่วงนั้นแบบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพมากๆค่ะ
ก็คือรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าร่างกายเราเนี่ยอ่อนแอและทรุดโทรมลงไม่ไหวเหมือนเดิม
ใช่ ป่วยบ่อยด้วย
ป่วยบ่อย
โอ
ช่วงนั้นใช่ค่ะไม่สบายบ่อยด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราทำงานเสร็จเราก็ต้องกลับไปดูครอบครัวอีกไปดูลูกอีกใช่ไหมคะโอ้โห
้ อ่ะค่ะค่ะ
ผู้หญิงอะนะคะมันแบบรับภาระหลายอย่าง
ผู้หญิงนี่ลำบากนะเกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบาก
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเรามีตัวช่วยดีๆนะก็ไม่ลำบาก
อืมอ่ะเมื่อกี้ถามถึงก่อนใช้ไปแล้วมาถามถึงหลังใช้บ้างดีกว่าค่ะว่าได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างจากการกินไวต้าเซนเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ เออคือไวต้าเซนเนี่ยที่พี่ขวัญเลือกกินเลยเนี่ยนะคะเพราะหนึ่งมันเป็นแคปซูลชีวจิตเพราะว่ามันเป็นทำมาจากสารสกัดธรรมชาติ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไม่มีสารพิษตกค้างแล้วก็ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนแน่นอนซึ่งมันดีต่อสุขภาพเราอย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นพอพี่ขวัญกินเข้าไปแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือระบบขับถ่ายดีแน่นอน
ค่ะ
อ่ะค่ะ
ขับถ่ายได้แบบว่าทุกวันเป็นเป็นเวลามากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้แบบว่ารู้สึกร่างกายกระปรี้กระเป๋าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่ามีมีความแบบว่ามีพลังอะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผิวพรรณมันก็ทำให้ผิวพรรณรู้สึกชุ่มชื่นรู้สึกแบบว่าเออมีแบบว่าเปล่งปลั่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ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 
สดใสขึ้นกว่าเดิม
สดใสขึ้นใช่
แล้วผิวพรรณนี่สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราแต่งหน้าเราผิวแห้งไม่ชุ่มชื้นเนี่ยเครื่องสำอางมันจะแบบเหมือนไม่ติดหน้า
คือตอนแรกพี่ขวัญก็คิดไงว่าเอ้ยเอาครีมบำรุงเนี่ยเราไปนวดไปแบบว่าลงคอร์สแบบว่าแพงๆแล้วก็ใช้ครีมแพงๆช่วยเอาอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันก็ช่วยแต่ว่ามันช่วยได้นิดหน่อย
ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ อื
คือจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะคะสุขภาพที่ดีมันต้องมาจากภายในแล้วมันก็จะส่งผลต่อภายนอกเพราะฉะนั้นเราจะใช้ครีมไม่ไม่จำเป็นต้องแพงก็ได้ใช้อะไรก็ได้มันก็จะทำให้ผิวพรรณเราดีเอง
ม อ่า อืม
เรียกได้ว่าดูแลแค่ภายนอกอย่างเดียวเนี่ยไม่พอจริงๆต้องดูแลจากภายในด้วย
ไม่พอต้อง ถูกต้องสุขภาพดีต้องมาจากภายในค่ะ
อื ซึ่ง Vitasense ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยพี่ขวัญได้อย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่ขวัญบอกว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมชาติล้วนๆ
ก็เรียกได้ว่า Vitasense นะคะ เป็นตัวช่วยอย่างดีเยี่ยมที่ทำให้สุขภาพของพี่ขวัญเนี่ยดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ happy มากๆ
ค่ะ
นี่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติมีคนมาถามนี่จะบอกต่อไหมคะ
แน่นอนค่ะ พี่ขวัญเลยต้องมาออกรายการนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้าม คือปัจจุบันเนี่ยเรามัวแต่แบบทำงานใช่ไหมคะ
จริง
ด้วยการแข่งขันในสังคมเนี่ยมันสูงเร่งรีบเศรษฐกิจอีก
เร่งรีบด้วย
เราจะต้องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ขวัญเองก็เป็นคนหนึ่งที่คิดแบบนั้น คือแบบเอ้ยสุขภาพเรายังไม่เป็นอะไรนี่ เรายังดูแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ทำงานไปเถอะ แต่พอณวันหนึ่งเนี่ยที่ร่างกายของเรารับไม่ไหวแล้ว มันเหมือนมัน overload แล้วอะวันนั้นที่เราป่วยเราอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มเลยนะถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพของเราตั้งแต่ต้นเนี่ยค่ะ
เออจริงนะคะ
เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเงินที่เราหามาเนี่ยไปจ่ายค่าหมอหมด
จริง เท่ากับแบบว่าบวกลบคูณหารเป็นศูนย์ที่ทำมาไร้ประโยชน์เลย
ถูกต้อง ใช่ค่ะ แล้วค่าหมอเดี๋ยวนี้ก็แพงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราหาวิตามินเสริมดีๆเนี่ยซึ่งราคาก็สมเหตุสมผลมีคุณภาพมีเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย
ใช่
คอยดูแลเราซะตั้งแต่วันนี้ที่เรายังไม่เป็นอะไรมาก ค่ะแล้วก็มันก็จะช่วยเราได้
อืมอ่ะสุดท้ายนะคะให้พี่ขวัญเนี่ยฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยดีกว่าว่า Vitasense เนี่ยมีดียังไง แล้วถ้าเกิดสมมติเรากล้าๆลังเลลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะหรือไม่ซื้อดี ให้พี่ขวัญฝากหน่อยเลย
โอ๊ย อยากจะบอกว่าไม่ต้องลังเลเลยค่ะ ตัดสินใจโชะเดียวนะคะ ทั้งนี้เพื่อว่าสุขภาพของตัวเองนะคะ สุขภาพของเราเองไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้ เราจะต้องดูแลตัวเองค่ะ แล้วลงทุนน้อยๆตั้งแต่วันนี้นะคะ ดีกว่าที่เราจะต้องไปเสียตังค์แพงๆนะคะ แล้ว
อืม
วันนั้นเราจะเสียใจว่าทำไมเราไม่ดูแลตัวเองตั้งแต่แรกนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์วิตามินเสริมอาหารดีๆ Vitasense เนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับว่าเราเอ่อเอาคุณประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยพกติดไปด้วยนะคะ กินง่ายสะดวกแล้วก็มีความจำเป็นทำให้สุขภาพเราดีผิวพรรณเราดีระบบขับถ่ายเราดีค่ะ
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ขวัญมากๆเลยค่ะที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆแบบนี้ให้พวกเราฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไวต้าเซนแคปซูลชีวจิต ที่จะช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีแบบองค์รวม ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดี ป้องกันและกรองเชื้อโรคที่จะเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายสามารถรักษาและปรับสมดุลของร่างกายให้เข้าสู่สภาวะปกติ ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่านอนหลับสบาย เพื่อสุขภาพที่ดีแบบองค์รวมด้วยไวต้าเซนแคปซูลชีวจิต
โปรโมชั่นพิเศษ Vitasense สามกล่อง ปกติราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ ห้าสิบเก้า สายแรก เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรับฟรี กระบอกน้ำสุญญากาศ และเมดิสปาอโลมาเทอราพีครีมนวดผ่อนคลาย หนึ่ง หลอด โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แค่ทุกท่านหันกลับมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น ด้วยการรับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์ ง่ายๆแค่นี้คุณก็จะมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใส ร่างกายไม่อ่อนเพลียและหลับสนิท
ให้ไวต้าเซนแคปซูลชีวจิตเป็นหนึ่งในวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณคืนสุขภาพดีเหมือนเดิมนะคะ
เพราะ Vitasense แคปซูลชีวจิต เป็นนวัตกรรมใหม่จากธรรมชาติ
ที่เป็นการล้างพิษแบบองค์รวมเพื่อคืนความสดใสให้กับตัวคุณ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ